สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเคสของ Power Support Air Jacket Series นะครับ ตัวรุ่นที่เราจะมารีวิวนะครับ จะมีทั้งหมดที่ผมเอามาขายก็คือจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ แบบแรกเลยนะครับก็คือ Air Jacket ใส แบบปกติไม่มี MagSafe นะครับ แต่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ ปีนี้ทาง Air Jacket ทาง Power Support บริษัทเขาย้ายฐานผลิตนะครับ ไปผลิตที่ ที่จีน ส่วนในส่วนของตัววัสดุนะครับ ก็ยังเป็นพลาสติกไททันนะครับ เหมือนเดิมที่ดีกว่าเดิม แตกยากกว่าเดิมนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเคสใสตัวนี้เป็นเคสแข็งนะครับ จะเป็นเคสบางๆนะครับสำหรับ คนที่ชอบใช้ แบบใสๆบางๆ แล้วก็ได้โชว์ตัวเครื่องนะครับ ตัวโมจะเป็นเหมือนทางญี่ปุ่นทำเลยนะครับ งานตัวนี้จะค่อนข้างเนียบนะครับ ต่อให้ผลิตที่จีนนะครับ ตัวเคสนะครับ แกะออกจากกล่องมานะครับ จะค่อนข้างใสนะครับ แล้วก็ มันจะมีจุดเล็กๆนะครับ คือ micro dot นะครับ อันนี้คือในส่วนนี้เลยนะครับ ตัวขอบเคสตรงนี้ก็จะเปิดช่องกล้องเว้นว่างไว้เลยนะครับ ปุ่มต่างๆ จะไม่มีการตัวหุ้มนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวเคสบางๆนะครับ เรามาลองใส่กับตัวเคสนะครับ ตัวเคสมันค่อนข้างใสนะครับ เวลาใส่ก็ผมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆรุ่นเก่าๆที่ผมเคยทำรีวิวไว้นะครับ ก็คือเราจะแนะนำให้ใส่ฝั่งที่ปุ่มเยอะไว้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ดันที่เหลือนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีของปีนี้นะครับ คือปกติรุ่นเก่าๆเนี่ย ช่องกล้องมันจะเป็นแค่นี้ใช่ไหมครับ แล้วพอเราใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนเนี่ย มุมตรงเนี้ย มุมตรงของตัวขอบเคสข้างในตรงในนี้นะครับ เวลาใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อน มันจะขอบเครื่องมันจะไปดันตัว micro dot แล้วมันจะล้มแล้วมันจะขึ้นเป็นเหมือนเป็นรอยนะครับ เรามาดู ตัวเคสรอบๆเลยนะครับ อ่า ข้างหลังก็จะเป็นใสนะครับ ขอบเคสตรงนี้ก็จะสูงมานะครับ จะสังเกตจากในกล้องได้นะครับว่าตัวขอบของก็เคส ตัวขอบของเคสนะครับ มันจะสูงกว่า ตรงบริเวณกล้องขึ้นมาแบบเล็กน้อยนะครับ เครื่องผมอะติดกันเลนส์กล้อง ไอมอส นะครับ แล้วก็ตัวขอบเคสสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ คืออันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเคสมันบางนะครับ มันจะทำในส่วนนี้สูงขึ้นมาหนาไม่ได้นะครับ แล้วก็พอมันเป็นช่องกว้างอย่างเงี้ยปีนี้แบบนี้มันจะไม่กระดกละนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาวางกับโต๊ะนะครับ แล้วก็วางกับโต๊ะได้ไม่จะไม่โดนเลนส์กล้องแล้วก็ไม่โดนตรงอื่นนะครับ ผิวสัมผัสของตัวเคสด้านหลังนะครับ มันก็คือเป็นเคสใสพลาสติกไททันนะครับ เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็แตกยากนะครับ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้เป็นใสๆนะครับ ซึ่งเวลาใส่กับเคสเข้าไปไอตัว micro dot ถามว่า ถ้าจ้องใกล้ๆเห็นไหมเห็นนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เห็นชัดนะครับ อ่านะครับในส่วนของขอบขอบตัวเคสข้างๆนะครับก็คือ ในส่วนของปุ่มเปิดปิดจอนะครับปุ่มมันก็เว้นไว้นะครับมันไม่ได้เว้นเข้าไปลึกนะครับตัวเคสตัวปุ่ม ตัวปุ่มทำให้ไม่กดกดไม่ยากไม่ต้องกดลึกนะครับแล้วก็ Camera Control นะครับก็กดง่ายนะครับก็คือมันเอ่อมันเว้นไว้เว้นเว้นช่องไว้พอดีแล้วก็สามารถกว้างพอที่สามารถทำให้เราสไลด์ได้ด้วยนะครับ บริเวณตูดชาร์จนะครับก็คือเจาะช่องกล้องแบบตรงรูเป๊ะๆสวยงามนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการว้าวแบบนี้นะครับไม่ได้มีพลาสติกกั้นตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันทำให้ถอดเคสง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของปุ่ม Action ปุ่ม Volume นะครับก็คือเว้นไว้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ขอบขอบฝั่งนี้จะไม่มีช่องร้อยสายนะครับด้านหัวบน ด้านหัวเคสนะครับก็คือข้างบนก็คือจะเป็นในส่วนของ ปิดหมดเลยนะครับไม่มีการเว้าอะไรทั้งสิ้นนะครับจะมีอย่างอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ ในของขอบข้างบนเนี่ยครับมันจะมีขอบของเคสขึ้นมาเกาะเล็กน้อยนะครับตรงนี้ครับ จะสังเกตจากในกล้องไม่รู้ว่าเห็นไหมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูด้วยนะครับตรงนี้มันจะมีสังเกตได้ว่ามันจะมีขอบเคสขึ้นมาเกาะขอบเครื่องนะครับมันจะทำให้ตัวเคสเกาะได้แน่นดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ ไม่หลุดออกมาง่ายนะครับ ตัวขอบเคสจะไม่สูงเกินหน้าจอนะครับตัวหน้าจอของผมเนี่ย ผมติดฟิล์มกระจก sapphire นะครับก็คือเป็นฟิล์มที่บางที่สุดแล้วนะครับ ศูนย์จุดสองสาม นะครับก็คือขอบเคสจะเรียกได้ว่าแทบจะเรียกประมาณแบบเสมอกับ ฟิล์มกระจกหน้าจอเลยนะครับประมาณอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับตัวเคสตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเคสใสบางๆนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสดีนะครับแล้วก็เอาไว้โชว์สีไม่มี MagSafe นะครับงานงานตัวไม่มี MagSafe อะจะงานเนี้ยบและสวยกว่าและจะบางกว่าตัวมี MagSafe ผมก็เลยไม่ได้เอาตัว MagSafe มาขายนะครับสำหรับรุ่นตัวของ Air Jacket ตัวบางนะครับตัวนี้ผมสั่งมาแต่ของ iPhone 17 Pro และ Pro Max นะครับราคาอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว Air Jacket Mag Hybrid Case นะครับก็คือเป็นตัวเคสใสที่ มี MagSafe ด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว ตัวขอบเคสมันจะเป็น ที พี ยู หลังหลังเคสมันจะเป็นแบบ พี ซี นะครับตัวนี้จะเป็นไฮบริดก็คือลูกผสมนะครับตัวนี้อยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะมีสำหรับรุ่นของ iPhone Air iPhone 17 Pro และ สิบเจ็ด Pro Max นะครับราคาอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับของรุ่น สิบเจ็ด Air นะครับช่องกล้องจะเปิดกว้างแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบใสนะครับอันนี้ผมจะลองใส่กับตัว สิบเจ็ด Pro นะครับ ช่อง ปึ๊บนะครับ ใส่ใส่ง่ายนะครับแล้วก็ตัวเคสจะค่อนข้างบางนะครับแล้วก็เป็นเคสกันกระแทกนะครับในหน้ากล่องเคลมไว้ว่า สามารถกันกระแทกได้สูงระดับประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ ก็คือสูงเกินเกินคนหนึ่งคนแล้วนะครับ ลักษณะของตัว กรอบตัวกล้องข้างหลังนะครับ มันจะเป็นแบบเจาะเว้นตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีส่วนของเนื้อเคสอยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงเคส ข้างหลังเคสตรงนี้นะครับ ตรง MagSafe ก็จะเป็นการแบบมีเปิดช่องว่างสำหรับโลโก้ Apple นะครับ แล้วก็เป็น MagSafe ปกตินะครับ สามารถดูดได้นะครับ แล้วก็ ตัวขอบของกล้องนะครับ ก็คือจะเป็นในลักษณะของสูงกว่า กล้องแบบเล็กน้อยนะครับ เพราะตัวเคสไม่ได้หนามากนะครับ ก็คือจะสูงกว่านะครับ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องผมติดกันเลนส์กล้องแล้วนะครับ ของ iMOS สีลุ้งนะครับ อันนี้ก็คือเช็คแล้วก็คือสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขอบเคสข้างล่างก็จะมีตุ่มๆนะครับ ก็คือเวลาวางวางกับวางกับโต๊ะเนี่ย มันจะไม่กระเดิดไปมานะครับ มันจะไม่กระเดิดไปมา แล้วก็มันจะตัวกล้องก็จะไม่สีกับตัวตัวโต๊ะด้วยนะครับ อ่านี่คือจุดดีของตัวเคสตัวนี้นะครับ แล้วก็ ในในผิวสัมผัสตัวเคสเนี่ยวัสดุค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ขอบเคสมันไม่ได้แบบแข็งเกินไป ไม่ได้นิ่มเกินไปนะครับ เป็นอยู่ในลักษณะของถอดใส่ง่ายนะครับ เรามาดูข้างๆตัวเคสนะครับ ข้างในมันจะมีเป็น bubble เป็นแบบ จุดกันกระแทกอยู่ตามมุมสี่มุมนะครับ แล้วก็ปุ่มกดก็มีตัวปุ่มหุ้มไว้นะครับ ปุ่ม Camera Control นะครับ ก็คือเป็นปุ่มสีขาวนะครับ กดปุ๊บกล้องมานะครับ แล้วก็กดลงไปค้างนะครับ แล้วก็สไลด์ได้ปกติเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าช้าหรือหนืดนะครับ ในส่วนของ ตัวช่องบริเวณลำโพงไมโครโฟน ยู เอส บี-C เนี่ยเจาะช่องไว้สวยงามนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมี เรื่องของตัวช่องเอาไว้ร้อยสายคล้องนะครับ จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ่มกดก็ฝั่งนี้ปุ่ม Action ปุ่ม Volume ก็คือมีการ หุ้มปุ่มไว้เหมือนกันนะครับ ส่วนหัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวขอบเคสตัวนี้นะครับ ก็คือจะสูงกว่าหน้าจอเล็กน้อยนะครับ อันนี้หน้าจอเครื่องผมติดฟิล์มกระจก sapphire ตัว เก้า เอ็ม อาร์ พี เอส แปดสิบ ตัดแสงฟ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวตัวขอบเคสก็จะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ นั่นคือเวลาคว่ำหน้าจอกับโต๊ะนะครับ มันก็จะไม่โดนฟิล์มกระจกนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างหนากว่าตัวแข็งแบบเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับก็คือเป็นตัว Air Jacket เหมือน Mag Hybrid เลยครับ เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มกากเพชรนะครับ ตัวนี้จะมีสำหรับ iPhone 17 Pro และ สิบเจ็ด Pro Max นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะใส่กับเครื่อง สิบเจ็ด Pro Max ให้ดูกันนะครับ หน้าตาตัวเคสนะครับ จริงๆ ลักษณะคือวัสดุทุกอย่างเหมือนตัว Mag Hybrid เลย เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มกากเพชรเข้ามา มันจะมีความวิ้งวิ้งนะครับ เหมาะสำหรับสาวๆ หรือคนที่ชอบความ bling bling นะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่กับตัวเครื่องนะครับ ก็คือใส่กับ สิบเจ็ด Pro Max สี Silver เลยนะครับ โอ้ใส่ขึ้นมาสวยนะครับ คือมันจะมีความ bling bling หน่อยๆ แบบกากเพชรกากเพชรวาวๆแบบนี้นะครับ ลักษณะของตัว ขอบกล้องก็สูงกว่าเล็กน้อยเหมือนกัน คือเหมือนตัว Mag Hybrid เลยนะครับ ก็คือเพิ่มแค่กากเพชรอย่างเดียว การหุ้มไว้เหมือนกัน การกระแทกได้ระดับ สองจุดห้า เมตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ มีสำหรับ สิบเจ็ด Pro และ Pro Max ตัวนี้ได้ของมาค่อนข้างน้อยนะครับ ท่านใดสนใจก็ต้องรีบสั่งซื้อนิดนึงนะครับ ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ได้นะครับ ส่ง Messenger ได้นะครับ หรือจะสั่งซื้อผ่านทาง Shopee นะครับ ก็คือช่องจะเป็นร้าน iMos Thailand Official โลโก้สีฟ้านะครับ ช่องทาง Shopee นะครับ จะเป็นช่องทางที่จัดส่งอย่างเดียวนะครับ ไม่มีบริการติดตั้งหน้าร้าน หรือไม่มีบริการรับหน้าร้านนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนครับ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ